สิ่งหนึ่งที่คนที่ทำอาชีพนักออกแบบแบกไว้ข้างหลัง ซึ่งเป็นภาระที่ใหญ่เกินไป คุณไม่มีวันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ของมนุษย์ เพียงแค่ 200 ปี ทั้งที่เขาทำกันมา 30,000 กว่าปี นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมแนวทางในการออกแบบช่วงหลังๆ จึงต้องการการมีส่วนร่วม ของผู้คน เพราะทุกคน มี DNA ของกระบวนการนี้อยู่ในร่างกาย สืบทอดกันมาเป็นหมื่นปีนะครับ เพียงแต่ว่าไอ ER ที่เข้ามาข้างหลังอาชีพบางอาชีพนั่นแหละ บางทีอาจจะทำให้เราสำคัญผิดว่าเราเข้าใจถึงกิจกรรมนี้ของมนุษย์ดีกว่าคนอื่น ตัวปัญหาที่เจอทุกครั้งนะครับ ปัญหาในที่นี้ไม่ใช่คำที่เสื่อมเสีย ไม่ใช่คำ negative ปัญหาเราอาจจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ ปัญหาบางปัญหาเราถูกตั้งขึ้นมาทั้งที่เราไม่เคยรู้ เช่นตอนเราดูทีวีมีเดีย เราไม่เคยรู้ว่าเรามีปัญหาบางอย่างกับเครื่องใช้ในบ้านจนกระทั่งมันบอกเรา นะครับ แล้วเราก็เริ่มมีปัญหากับมันมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งสั่งซื้อนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาจึงไม่ใช่คำลบ ปัญหามันคือสิ่งที่มันจะ challenge ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัญหาบางครั้ง มันคือความเป็นไปได้ที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับ นักออกแบบจึงมีความสัมพันธ์อยู่กับปัญหาตลอดเวลา ในจิตสำนึกเรามันมีอยู่ 3 ระดับนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ากระบวนการสร้างสรรค์เนี่ย เขาพยายามจะอธิบายให้ผมฟังอยู่ใน 2 ระดับ ก็คือระดับ pre-conscious กับ conscious แปลว่ากระบวนการสร้างสรรค์จะไม่ลงไปทำ จริง ๆ มันทำได้ แต่จะไม่พยายามลงไปทำอยู่ในระดับที่มันเป็น unconscious นั่นแปลว่าเราต้องมีสำนึกรู้ มีสติรู้ มันจึงเป็นกิจกรรมทางสติปัญญาอย่างหนึ่งนะครับ sense ที่แม่นที่สุดอันหนึ่ง ในการ verify คือ ความรู้สึก sense ที่สุดท้ายที่เราจะต้อง touch ไปที่สุด เพราะเราทำงานกับมนุษย์ คือความรู้สึกของมนุษย์ มนุษย์ หรือ audience หรือ user ที่มารับงานออกแบบเราจะไม่ค่อยใช้ตรรกะมานั่งรับ แต่จะใช้สิ่งที่เผชิญอยู่ข้างหน้า แล้วรู้สึกถึงมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน branding เนี่ยจะเป็นงานที่เป็น emotional เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความยืดหยุ่นในการเข้าใจคำว่าอารมณ์หรือเหตุผลด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าเราเข้าใจหรือคุ้นเคยคำว่า knowledge เนี่ยบางเบาลงเรื่อยๆ ตามลำดับ ตั้งแต่เรามีเกมเศรษฐี ตั้งแต่เรามีเกมตอบคำถามทางโทรทัศน์ หรือวิทยุว่าใครรู้มากกว่ากันคือคนที่มีความรู้ แล้วเราก็เลยเข้าใจผิดว่าคนที่รู้มากนั้นน่ะคือคนที่มีความรู้ นะครับ แต่ใน stage ของ analysis เนี่ยความรู้มันกลับเป็นเรื่องของสิ่งที่มันจะสัมพันธ์กับสิ่งที่คุณจะใช้ มันจึงมีความหมายถึง สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วกับสิ่งที่คุณได้รับ thinking ของมนุษย์ในยุคปัจจุบันศตวรรษสองศตวรรษนี้มันผ่านระบบหนึ่งที่กดให้เรา shape ให้ความคิดเราคือภาษา นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในการให้ความสำคัญ คุณคิดทุกอย่างเป็นภาษา เพราะฉะนั้นหากคุณไม่พยายามจะเข้าใจว่าภาษามีอิทธิพลกับมนุษย์ ความคิดมนุษย์ อันนั้นจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราละเลยมันมาก session ที่ 2 จึงน่าสนใจที่เราพูดถึงว่าเราคิดจากคำถ้าเราทุกคนรู้จักคำทุกคนรู้จักภาษา หากเราเริ่มต้นที่คำก่อน ผมว่าน่าจะเป็นทางเข้าที่ดีที่สุดอันหนึ่งของการที่เริ่มต้นว่าเอ๊ะเราจะออกแบบมันจากคำได้อย่างไรนะครับ